สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป่องปลายเมื่อสุขุมสุขคนค่ะเมื่อนี้มาพบพอกับสาวหมอลำศิริพรหน่อยอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง ในระยะทางที่ฝนตกสามวันสามคืนนะคะ พี่น้อง อยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ฝนตกสามวันสามคืนแล้วนะคะ ตอนนี้ไปไหนไม่ได้ เราก็อาศัยอาหารที่ร้านคุณแม่นะคะ วันนี้ห้าสีมาผ้าเบิงคุณแม่ทำข้าวผัดกันเลยนะคะป่าเดี๋ยวเราไปเบิงกันเลยจ้านะคะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้จัดแบบพิเศษเด้อค่ะ พี่น้อง จานใหญ่หน่อยนะคะ ไม่ใช่จานนะคะ หมอลำศิริพรเอาถาดมาใส่เลยนะจ๊ะ <laughs> หมอลำศิริพรเอาถาดมาใส่ข้าวผัดเลยนะคะ พี่น้องค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ข้าวผัดของเรานะคะ พี่น้องค่ะ ข้าวผัดฝีมือคุณแม่นะจ๊ะพร้อมมอบความอร่อยให้กับลูกๆแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มาเด้อจ้า มากินข้าวผัดน้ำสาวหมอลำศิริพรเด้อจ้าพี่น้องเด้อมาเด้อเด้อปะปะไปกินข้าวกันเลยจ้าค่ะพี่น้องคะนี่นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะฝีมือข้าวผัดของคุณแม่นะคะ พี่น้องคะตอนนี้นะคะ เราก็พร้อมที่จะจวดแล้วนะคะ พี่น้องคะหิวค่ะ พี่น้องคะฝนตกไปไสบ่ได้นะคะ ก็เลยต้องอาศัยอาหารที่ร้านของคุณแม่นะคะ พี่น้องคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาข้าวผัดนะคะ มายั่วพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนแบบอร่อยแบบถาดใหญ่ๆจัมโบ้กันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้องคะถาดยักษ์ถาดใหญ่เลยนะคะ พี่น้องคะเอาสักกินถาดนี้ก็กินอยู่ประมาณสามคนนะคะ พี่น้องคะ <laughs> จะพอหมอลำศิริพรกลับไปเป็นเครื่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งรัวๆพร้อมด้วยกดกระดิ่งรัวๆกดติดตามนะคะให้กับช่องสาวหมอลำศิริพรหน่อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อจ้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาข้าวผัดมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ คลิปหน้าคลิปในมาพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้าฝนตกไปไสบ่ได้นะคะ ก็เลยขออนุญาตทำคลิปแบบง่ายๆก่อนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นำแน่กันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายโอ้ยหอมค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อกินข้าวผัดนำกันจ้า